น้องก็หอมไม่ได้ อะไรกันนะครับเนี่ย น้องเมียวกลับมาแล้วนะคะ อะไรอ่ะ ในที่สุดก็มาถึงหอทุกคน สภาพแย่มากๆ คุณลุงที่ เราขึ้นรถ มอไซค์ใจดีมาก ไม่เข้าใจว่าทำไมน้ำถึงท่วมแค่ครึ่งซอย พอแบบผ่านตรง ยู หนึ่ง มาแล้วปุ๊บ น้ำก็หายท่วมเลยจ้า ตอนนี้ แปดโมงสิบห้า เราต้องไป เก้าโมง เพราะฉะนั้นเราจะเผื่อเวลาประมาณ สิบห้า นาที กลับมาที่หอดีใจมาก แต่ว่าไม่ได้มานอนก็แค่มาหยิบของนิดหน่อย เราไปต่อกันดีกว่า ปฏิทินยังตั้งแต่เดือนมีนาเลยจ้า ปิ้งปอง ตอนนี้ แปดโมงสี่สิบห้า รายงานสถานการณ์ว่าน้ำหลากหายไปหมดแล้วค่ะ อันนั้นนาข้าวหรือเปล่า ถึงแล้วค่ะทุกคนถึงกันนานแล้วดีใจมาก แต่ว่าเรายังไม่เจอใครเลยฉะนั้นเงียบมากแต่ว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม นี่ตื่นเต้นเกินไป และนี่ก็คือ Arts Band จ้า คิดถึงแบนด์จังเลย หนู
ใช่แล้วมองว่ามันจะไม่กล้าให้เลย
สาวสวยอีกสองคนนะคะ จะมารับช่วงต่อเราค่ะพี่เซริว
We haven't reached the end yet. The next session is about
เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนอะถือว่าแบบว่าใช้ชีวิต
พี่ชื่อพี่แป้งล่ามค่ะอยู่ ปี สอง เอกสเปนค่ะ วันนี้ค่ะเราสองคนจะมาเป็นพิธีกรในช่วงกิจกรรมกันค่ะ So we have to thank to the Office of Registry for giving us the clear information about that. น้องที่เรียนออนไลน์เนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่ายังไงข้อมูลที่เราให้น้องๆไปเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่สถานการณ์ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ เราจะได้ใช้ข้อมูลนั้นเต็มที่แน่นอน
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่ไหนคะ
วันนี้เราก็อยู่ห้องกอสนะคะภูเขาแนะนำไหมคะ ไม่สะดวก
แนะนำห้องกอสหน่อยได้ไหมคะ
นี่ก็คือห้องกสนะฮะ
ค่ะ
เรามีอะไรที่แบบว่าดีในห้องนี้บ้างคะ คือของห้องกสเป็นห้องที่มีเครื่อง
อุปกรณ์เยอะ
โอ้อุปกรณ์ใช่
อ่า
ไปดูทางนู้นได้ค่ะ เห็นว่าจะมีตั้งแต่ไฟ มีลวด มีกากเพชรนะคะ แต่ว่ากล่องที่เป็นที่ยอดนิยมนะคะ ก็คือเครื่องหัวกระเทยยอดนิยม
ค่ะ
มีครกก็มี
ครกก็มี
ครกก็มี
รับประทานได้จ้า
ทานด้วยจ้ะเครื่องสำอางก็มีก็แบบ
ก็คืออยากได้อะไรก็มาหาห้องนี้แหละ
ห้องที่เฮฮา
อันนี้ตลกตลกบอสไง นี่
เมอร์เลออน
ไม่แล้วปีไหนนะที่มัน
ไม่ต้องไม่ต้องเขย่าตัวเลย
ทำเหมือนเดอะซิม เอ้ยเหมือนเลย
เจ็ดสิบแปด รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ไอทีได้มาพูดคุยกับน้องๆนะครับปกติรุ่นอื่นไม่มีใครคุยนะครับหรือบางทีร้านอาจจะลงแบบ ไม่ค่อยก้ำกึ่งนิดหน่อยสีเทาๆนิดๆอะไรประมาณนี้
อืมเมื่อกี้ไม่หนาวเลย
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไม่หนาวเลยร้อนมาก
หนาว
หนาวค่ะ ตอนแรกคือเราร้อนกันมาก เพราะว่าเราพูดกัน energy แบบออกนอกตัว
เกินมากด้วย มีคนหลับ สวย นางเงือกตื่นแล้วค่ะ